ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำสไลม์สูตรโฟมกันอีกแล้ว ก็ วันนี้นะคะเราทำเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็ใส่กลิ่นองุ่นเข้าไปด้วย โอเค มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ หากมีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะโอเค พอดีพี่เล่นเกมอยู่ ก็ใส่กาวกาวน้ำข้นหรือว่ากาวน้ำใสก็ได้นะคะ แต่แนะนำอย่างหนึ่งนะคะคนที่แบบ อืม ชอบทำสไลม์สูตรโฟมอยากให้มันฟูๆก็แนะนำให้ใช้กาวลาเท็กซ์ดีกว่านะคะเพราะว่า กาวลาเท็กซ์เนี่ยมันจะมีความข้น เหนียวมากกว่ากาวน้ำใสนะคะ จากนั้นเราก็ใส่โฟมขี้ลงไป <coughs> โฟมขี้อีก โอเค ขออนุญาตบีบโฟมก่อนนะคะ เดี๋ยว หนึ่งสอง เดี๋ยวลองคนดูก่อน เราใส่ไปประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู โอเค แล้วก็ ขอตัดคลิป โอเคค่ะเราก็มันจะออกมาโฟมโฟม แล้วก็เราก็มาใส่สีกันเลยนะคะ โอเคค่ะแล้วก็จะมาดูวิธีการใส่สีกันเลยนะคะเดี๋ยวคนสักรอบนึงก่อนนะคะ มันจะโฟมฟูฟู เหมือนวิปปิ้งครีมเลย มันก็จะเป็นก้อน แต่ว่ามันยังไม่เป็นสไลม์ทีเราก็ใส่สีก่อนนะคะ นี่ค่ะเราก็ใส่สีไปแล้วนะคะสีที่เราใช้นะคะเป็น สีม่วงสีแดงผสมกันนะคะดูซิว่ามันจะได้สีอะไร สีที่เราคาดไว้นะคะมันจะออกสีชม ไม่ชมพูอะออก เอ่อขนม เหมือนครีมรสสตรอเบอรี่อ่ะ โอเค ก็ คน เป็นเสียง แก้วชนกัน นี่สี เป็นสี ซูกัส อืมสีสวยมากเลย ใส่สีละหยดนะสีแดงกับสีม่วง สี แดงหยดหนึ่งสีม่วง หนึ่งหยด นี่ สวยมากเลย กลัวมองไม่เห็นอ่ะเดี๋ยว ก็ ขอคนให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็มาดูขั้นตอนถัดไปกันเลย โอเคค่ะ แล้วก็คนต่อเลยนะคะ น้ำยานะคะที่เราใช้ในวันนี้ก็จะเป็นบอแลกนะคะ น้ำบอแลก ฟูมาก โอเคใส่น้ำบอแลกเข้าไป โอเคหรือว่าใครจะใช้น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ก็ได้นะคะแป้งโยคีผงของสีจันอะไรก็ได้ มันก็จะเริ่มจับตัวเป็นก้อนนี้ เดี๋ยวให้ดู แบบหนึ่งตัดคลิป โอเค เห็นชัดหรือยังโอเค ก็ใส่น้ำบอแลกแล้วก็คนต่อไปนะคะ มันจะเป็นก้อนแบบนี้ โอเค เราใส่โฟมเยอะเลยนะคะมันจะได้ฟูฟู สีเหมือนซูกัสเลย โอเค ค่อยๆใส่ จากนั้นก็คน จนกว่ามันจะไม่ติดมือแล้วก็ไม่ติดภาชนะของเรานะคะ โอเคเสียงเราก็แปลกๆนิดนึงนะคะอยู่ในห้องน้ำแล้วก็เราเป็นหวัดด้วยแหละผสมกันเลย แป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะแล้วก็ได้ ใส่น้ำบอแรกซ์เพิ่มนะคะเดี๋ยววันนี้ โอเคก็คนต่อนะคะ ถ้ามันเป็นเนื้อแบบเป็นก้อนอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วยังไงเราก็ต้องเอาออกมานวดอยู่ดี โอเค เราว่า ไม่ต้องใส่เพิ่มแล้วนะ คนต่อไป เนาะ โอเค เห็นไหม โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ ตัดคลิปก่อนมาต่อเลยนะคะ ก็ คนต่อ วิชา วิชา นี่มันก็จะได้เป็นสีนี้เลย เดี๋ยวขอออกมานวดก่อน เราบอกว่า เฮ้ยมันเด้ง เราบอกว่าทำสีม่วงใช่ไหมแต่ว่าแบบใจมันเผลอใส่สีแดงไป เลยได้สีนี้ เดี๋ยวเอาให้ดู เอา นี่ เห็นไหม เดี๋ยวพนึง นี่เลย ก็เดี๋ยวเราจะ มันนวดให้ดู ชอบอะหอมด้วย ถ้ามีกลิ่นสตรอเบอรี่ก็มี มีแต่กลิ่นแอปเปิ้ลกลิ่นเลมอน แล้วก็กลิ่นองุ่นแค่เนี้ย โอเค โอเค เราต้องนวดไปเรื่อยๆนะคะ สีเหมือนสีมุกเลยอะ มันแข็งนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่เป็นไร เราไม่ได้ชอบยืดเท่าไหร่ เราชอบแบบนวดนี้แล้วก็จิ้ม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  โอเคค่ะ เห็นชัดไหม ชอบมากเลย สีในกล้องมันดูอ่อนๆ แต่ว่าสีจริงสวยมากเลยสีสด คล้ายๆสีออกสตรอเบอรี่ ว่ามันไม่เป็นสตรอเบอรี่ ก็นวด อุ้ย นวดเหมือนแป้งขนมปัง นี่ กลิ่นคิเลอิมาเต็มๆเลย โอเค ตด สลามตด นี้ก็แปดโมงกว่าได้แล้วมั้งยังไม่ได้อาบน้ำเลย อาบน้ำตอนสิบเอ็ดโมง คิดที่แล้วเราก็ เจ้านี่ นะคะ นี่เลย แล้วก็เป็นหวัดนิดนึงนะคะก็ขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ อ้อแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะแล้วก็ให้ไปแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ขายนะคะที่เราให้ ไอ ดี ไปเพราะว่า อาจจะมีคนถามสูตรหรือว่าถามนู่นถามนี่ถามนั่นแหละเนาะ ให้ไป มันก็จะขาดนะคะ นี่ค่ะสีข้างใน ดูสิ อุ้ย ไม่ชอบอ่ะสีนี้ ทำทำสีใสได้ไหมอ่ะ ชอบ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  สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย คลิปหน้าก็มาเจอกันใหม่นะคะ